สวัสดีค่ะ เราดูเกี่ยวกับการเอาไฟล์งานที่จะนำเสนอของเราเนี่ย เก็บไว้ใน Google Drive แล้วก็การแชร์ลิงก์ไปให้คณะกรรมการนะคะ ไปที่จุดแต้มๆ9จุดนี่นะ แล้วไปที่คำว่า Drive นะคะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างโฟลเดอร์หรือไม่สร้างก็ได้นะ แต่อันนี้คุณมีสร้างนะงานบรรยาย ประเมิน PA นะคะ แบบใหม่ งดจัดนิทรรศการ ของเพื่อนๆอาจจะทำเป็นการประเมิน PA ปี 2568 แบบนี้ก็ได้นะคะส่วนนี้กรณีคุณหมีสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะคะ งานคุณหมีจะถนัดวิธีใช้ย่อหน้าต่างนะ เพราะว่ามันง่ายกับพวกเราทีนี้ PowerPoint นะคะ ต้นฉบับของคุณหมีนะ คุณหมีก็จะลากลงไปด้วยให้เพื่อนๆนะ แป๊บหนึ่งนะ หาก่อนนะ <laughs> หาแป๊บหนึ่งนะนะคะ อันนี้คือ PowerPoint นะคะ ต้นฉบับนะ เสร็จแล้วก็มันจะมีไฟล์ ebook ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ จะมีอยู่ 2 ไฟล์เนาะ อันนี้คือลากลงมาไว้ในนี้ก่อนนะคะ ให้เสร็จแล้วก็รอให้อัปโหลดเสร็จก่อน เดี๋ยวคุณหมีจะเซฟไฟล์ ซึ่งจะได้เป็นลิงก์จาก Google Drive นะคะ เอาไปส่งให้ทาง LINE นะคะ กรณีที่ว่าเราส่งไปให้คณะกรรมการ ซึ่งเขาจะสะดวกเปิดดูวันไหนก็ได้ มันจะไม่หมดอายุอย่างเงี้ยค่ะ ส่งเป็นลิงก์ให้ทาง LINE ไปเลยนะคะ คือไม่ต้องสร้าง QR code ก็ได้ แต่ถ้าจะสร้าง QR code แล้วก็เดี๋ยวนี้เขางดไม่ให้ทำเอกสารเนาะ ก็คืออยากให้ไม่มีเอกสารเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้คือเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะยกตัวอย่างเช่น ถ้ากรณีได้ไฟล์งานแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ ให้ได้สักไฟล์หนึ่งก่อนนะ ใกล้ละ ใกล้ละ พอดีผมมีอัปโหลด 2 ไฟล์ อันนี้คือลวดสำหรับการแชร์ให้เพื่อนๆแบบไม่หมดอายุด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จมาละ 1 ไฟล์นะคะ เราก็คลิกขวานะคะ ไปที่แชร์ แต่ก่อนที่จะคัดลอกเราไปที่แชร์อีกรอบหนึ่งก่อนนะ ไปตั้งค่าก่อนนะ ให้เนี่ย ทุกคนที่มีลิงก์แบบนี้ก่อนนะ เขาถึงจะเปิดดูได้นะคะ จากนั้นคัดลอกเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็กรณีอันนี้เป็นลายกรรมการนะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางแบบนี้ค่ะ คณะกรรมการก็จะเปิดงานของเราดูได้นะคะ แล้วว่างเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้น มันไม่มีหมดอายุนะคะ โอเค ทีนี้ไฟล์จริงๆที่จะต้องส่งเนี่ยของเพื่อนๆก็ควรจะส่งเป็นไฟล์ที่เซฟเป็นอีบุ๊กไปแล้วนะคะ ที่เซฟเป็น PowerPoint Show นะคะ อีกไฟล์หนึ่ง อีกไฟล์หนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค ไฟล์นี้นะคะ PPSX นะคะ อันนี้จะเป็น PowerPoint สกุลแชร์สกุล PowerPoint Show นะคะ ก็คืออันเนี้ยเพื่อนๆ หรือคณะกรรมการเนี่ยเหมาะในการแบบคลิกเปิดดูเลย แต่จะแก้ไขไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ